สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาเจออีกครั้งกับ EasyEasy6395 นะครับ วันนี้ มารีวิวเหมือนเคยครับ แต่ว่า วันนี้มารีวิวในสไตล์แบบพวกหมวกกันน็อก สำหรับมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่อย่างที่รู้กันเนี่ยผม มีหมวกกันน็อกสำหรับขี่มอเตอร์ไซค์อยู่แล้ว อันนี้ก็คือเอามาใช้สำหรับขี่พวก สกูตเตอร์ไฟฟ้า หรือว่าล้อเดียวไฟฟ้านะครับคราวก่อนเราดูไปแล้วนะครับสำหรับยี่ห้อ Just One นะครับรุ่นที่ผมมารีวิวคราวก่อนก็คือ J39 นะ วันนี้เป็นตัวที่ราคาถูกลงนะครับ ก็คือเป็นตัวนี้ ของยี่ห้อ MT นะครับ แบรนด์ของสเปนคราวที่แล้วที่เราดูกัน Just One เป็นของแบรนด์ของอิตาลีนะครับ ตัวนี้เป็นแบรนด์สเปนนะตัวนี้เป็น MT นะครับ ในกล่องมาประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ แล้วก็ ต้องบอกว่า พวก อะไหล่ที่ให้มานี่เดี๋ยวดูได้ในกล่องมีอะไร นะมีประมาณนี้ น่าสนใจนะ ตัวนี้ MT นะครับ โดยนี่หน้าตาถุงใส่หมวกมาเข้ามาประมาณนี้ MT เป็นแบรนด์ของสเปนนะครับ ใน กล่องให้มาประมาณนี้นี่ นะครับ เป็นออฟโรดเนาะหมวกนะครับ ให้ดูอันนี้ก่อนในซองนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ที่เขาให้มาก็ คู่มือ ไม่ดูคู่มือครับนี่ mthelmet.com นะ ประมาณนี้ คู่มือก็ ไม่ได้มีอะไรมากมาย แค่ บอกนิดๆหน่อยๆแค่นั้นนะไม่ได้บอกถึงวิธีการจะใส่อะไรเลยด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้ก็เป็นรุ่น อะไรอะออฟโรด ผมจำไม่ได้เหมือนกันเนี่ยเดี๋ยวว่านี่ทีจะใส่คำบรรยายให้ฟังให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับ แล้วก็นี่มี World Standard คือมันไม่ใช่ยี่ห้อ No Name นะ MT เนี่ย ถือว่าเป็นมียี่ห้อเหมือนกันนะครับ ก็ได้มาตรฐานนะ หลายมาตรฐานทีเดียวนี่มาตรฐานตามนี้ขี้เกียจพูด ดูตามนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ แต่อันที่ดูน่าสนใจจริง ๆ เลยเนี่ยเขาให้accessory ตัวหนึ่งมานะครับ นี่ เห็นไหม กับนี่ ทิ้งไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะมาอธิบายว่าไอ้ตัวนี้คืออะไรนะแต่ผมว่าเพื่อนๆคงเดาได้แล้วแหละว่าไอ้นี่คืออะไร ให้ดูกันนี่หน้าตา อันนี้ถุงหมวก เขาก่อนถ้าเราจำได้นะ ของผมที่เอามารีวิวเขาก่อนเป็น Just One J39 นะมันจะมีหูรูดสองฝั่ง อันนี้ไม่มีเลยนะ มีฝั่งเดียวแล้วก็ไม่มีตัวรัดอะไรนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่า ยอมรับว่าสีหมวกเจ็บ แล้วก็ นวมภายในเจ็บปวดมากๆนะคราวที่แล้วเราเห็นเป็นลายพรางใช่ไหม ผมก็ว่าแม่งโหดแล้วนะ ตัวนี้แม่ง สีสัน colorful มากอะ่ะ เดี๋ยวให้ดู นะครับนี่ ตัวนี้เป็น MT นี่ เห็นไหม นี่สวยไหมสวยไหม MT Falcon Carson นี่ ชื่อรุ่นมัน Falcon สวยไหมครับ ใช้ได้เลยทีเดียว สไตล์พวกหมวกที่เป็นลักษณะแบบนี้ไม่ต้องไปถามหานะว่าระบบ aero อะไรมันจะดีขนาดไหนมันก็ flow หมดอะอย่างที่เห็นมันไม่มี shield ไม่มีอะไรอยู่แล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่องระบายลมที่มันไม่มีปิดอยู่แล้ว นะครับก็ สีที่เลือกมาเป็น fluoro yellow นะครับนี่ลายก็ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็ตัวแก๊ปปีกหมวกตัวนี้ก็ จะเรียกว่าอะไรแข็ง ไม่เหมือนของ บางยี่ห้อนะครับหรือเหมือนของตัวก่อนที่ผมใช้ Just One ตัว J39 ตัวนี้จะนิ่มๆคือชนแล้วก็ไม่หักแต่อันนี้ถ้าชนเนี่ยผมว่าหักแน่ๆนะเพราะว่ามันเป็นปีกหมวกแข็งมันงอไม่ได้เลยนะครับแล้วก็ ตัวปีกหมวกตัวนี้ก็ไขตัวนี้ได้ นะครับเพื่อเปลี่ยนตำแหน่งอย่างเงี้ยอย่างเวลาที่ จะเป็น downhill ใช่ไหมก็หมุนออกแล้วก็เปลี่ยนตำแหน่ง นะขันมันอีกทีหนึ่งมันก็จะเป็นลักษณะของหมวก downhill แล้วนี่อย่างเงี้ย เห็นไหม สายตาเรามองไปมันก็จะไม่โดนปีกหมวกบังแต่ถ้าเราขี่ปกติเนี่ยเราก็ จะปรับลง ลักษณะแบบนี้ซะมากกว่านะครับซึ่งถ้าเอาแบบนี้ไปขี่ downhill มันจะบังไงนะครับ งั้นการ ใส่ไอตัวแก๊ปตัวนี้มันก็มีที่มาที่ไปเหมือนกันนะครับ ลักษณะประมาณนี้แต่ที่ผมว่ามันดูโคตรเจ๋งเลยคืออะไรมัน colorful มากดูข้างในดิ ดูนวมข้างในดิโอ้โห สีสัน colorful มากเลยดู สีแบบโอ้โห โหดสุดอะจริงๆนะครับนวมเป็นนวมแบบถอดซักได้นะครับแล้วก็ ตัวนี้ที่เห็นอยู่เนี่ยเป็น DD Ring นะ ตามสไตล์มาตรฐานของพวก หมวก Enduro นะครับหมวกลักษณะแบบนี้มันต้องเป็น DD Ring ครับเป็น Quick Release อะ มันก็จะดูไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่นะครับนี่ นะก็ สวยดีอะนะ colorful จริงๆนะครับหมวกของ MT ก็ไม่ใช่หมวก no name นะ เนี่ย ดูโดยรวมแล้วผมว่าใช้ได้งาน ประกอบก็ถือว่าโอเคนะแต่ถ้าไปเทียบกับตัว Just One ตัว J39 โอเคแหละตัวนั้นราคามันแพงกว่านะครับงานประกอบก็ดีกว่า ครับตัวนี้ใบละ 2,990 นะครับ ทีนี้ ให้ดูเมื่อกี้นี้แล้วใช่ไหมว่าเฮ้ยไออันเนี้ยที่เขาให้มาทำอะไรใช่ไหม มันเอามาไขเข้าตรงนี้ครับหัวหมวกหรือจะด้านข้างก็ได้นะไม่ว่ากันถ้าอยากจะติดด้านข้างนะครับอันนี้สมมติติดด้านบนเพราะว่า มันสามารถจะ ยึดนี่ ชุดยึด GoPro ชุดยึด GoPro นะ เนี่ยตัวเนี้ย ชุดยึด GoPro เอาเข้าไปกับ ตัวหมวกได้นี่ แล้วก็ใช้น็อตที่เขาให้มาเนี่ยไขเข้าไป มันก็จะกลายเป็น ไขเพื่อที่จะ ยึดเข้ากับตัวกล้อง GoPro ได้นี่นะครับนี่เดี๋ยวผมไขก่อน ลักษณะประมาณนี้ ปึ๊บ พอดีไม่ได้เอา ไขควงมาไขแต่จริงๆแล้วใช้เหรียญบาทไขก็ได้นะ ครับนี่ เดี๋ยวก่อน ประมาณนี้เข้าไปละ เอามือไขแบบนี้มันก็จะลำบากนิดนึงครับปกติแล้วก็ใช้ไขควงแต่จริงๆเหรียญบาทไขได้นะผมทำให้ดูเฉยๆ นะครับ ประมาณนี้ ปึ๊บนี่มันจะอยู่ประมาณนี้เห็นไหมแล้วเราก็เอา GoPro ยึดเข้าตรงเนี้ย นะ กลายเป็นหมวกที่แบบว่าเฮ้ยมี GoPro ยึดแล้วเนี่ยแล้ว GoPro ก็ยึดขึ้นไปนะครับหรือจะใช้หมวกจะใช้พวกกล้อง360องศาก็ได้ไม่ว่ากันซึ่งถือว่าดีมากนะเพราะปกติแล้วเราต้องมานั่งคอยหาจุดยึดในการติดพวก Action Cam ซึ่งบางตำแหน่งมันก็จะดูสั่นคลอนเกินไปถูกไหมไออันนี้มันอยู่บนหัวเราแล้วก็จุดยึดแน่นมั่นคงเนี่ยมัน สบายหายห่วงนะครับแน่นๆเลยอ่ะแล้วก็ไอตัวนี้ก็อย่าลืมเก็บดีๆเพราะว่าหายเนี่ยผมว่าไม่มีอะไรแน่ๆนะ มาลองดูดีกว่าเดี๋ยวถ้าใส่แล้วจะหน้าตาทรงเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว MT Falcon ตัวนี้นะราคา 2,990 บาทนะครับมาลองใส่กันดูดีกว่านะครับแต่ก็ไซส์นี้เป็นไซส์ L นะ เป็นไซส์ L นะครับ สำหรับผมก็ ผมให้ดูตรงนี้เป็นลายเหมือนกึ่งๆลายคาร์บอนนะเห็นไหมไม่รู้กล้องจับได้ป่ะ สวยดีนะตรงเนี้ย นะครับก็อาจจะฟิตหัวผมหน่อยนะเพราะว่า ตัว MT เนี่ยมันดูจะบีบหัว บอกเลยว่าแน่นหัวมาก แต่สวยนะแต่สวยนะเห็นไหม เห็นไหมครับ ให้ดูหน้าตรง ดูด้านข้างมั่ง ข้างซ้ายข้างซ้าย ดูข้างหลังข้างหลัง เป็นไงสวยไหม ถอดออกก่อน <laughs> อันนี้เป็นของแฟนผม <laughs> ใส่นานแล้วบีบหัวเดี๋ยวฟองน้ำยุบเดี๋ยวแฟนใส่ไม่ได้ <laughs> ก็ให้ดูว่า เนี่ย ราคา 2,990 งานสวยนะขอบอกงานสวยนะครับแล้วก็นวมอย่างที่ผมบอกข้างในแบบโอ้สีโคตรเจ็บอะนะแต่ก็นะอันนี้จะไม่มี emergency นะในการดึงออก ตามราคานะถ้าว่ากันจริงๆแล้วก็ตัวนวมข้างในถอดออกได้อย่างที่ผมบอกมันก็จะเป็นลักษณะของกระดุม เหมือนกับพวกหมวกทั่วๆไป เป็นกระดุมแปะ ดึงออกนะครับ เพื่อที่จะเอาตัวนี้ cheek pad ไปซักได้อะไรเงี้ยแล้วก็นวมข้างในก็ถอดออกได้หมดนะครับ กระดุมก็ทำงานออกมาสวยนะ กระดุมแดงนะ โดยรวมถือว่าก็เป็นหมวกที่ คุ้มตังอีกใบหนึ่งแล้วสีเจ็บปวดมากเลย นะราคาไม่แพงไปลองหาดูครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับว่าหาซื้อได้จากที่ไหนนะครับ ราคาไม่แพงบอกเลยนะแล้วก็เอาไว้ใช้สำหรับขี่พวกล้อเดียวไฟฟ้าหรือสกูตเตอร์ไฟฟ้า ก็เหมือนอย่างที่ผมบอกแหละว่า ถ้าเป็นหมวกจักรยานเนี่ย แล้วทรงเนี้ย ซื้อแบบ <coughs> 1,000กว่าบาท 2,000กว่าบาท 3,000กว่าบาทเนี่ย ส่วนใหญ่คุณภาพไม่ค่อยดีอ่ะ แล้วก็มันก็ไม่ได้protect อะไรเป็นแค่แฟชั่น นะครับ แต่ไอ้พวกนี้มัน protect ได้จริงๆนะครับ ขนาดมอเตอร์ไซค์ที่เป็น enduro ยัง protect ได้จักรยานมันจะไปแบบ ทำไมจะ protect ไม่ได้ถูกไหมล้อเดียวไฟฟ้าเวลาล้มข้างหน้าเนี่ยจากที่ผมเจอนะ ถ้าเป็นหมวกแบบ ขายจีนน่ะใบละ1,000กว่าบาท2,000คงไม่บอกยี่ห้อแล้วกันเดี๋ยวกลายเป็นประเด็นอีก เวลาเรากระแทกเข้าไปที่ตรงเนี้ย มันจะยุบ แล้วหมวกก็ถอยไปข้างหลังสุดท้ายคือ มันก็กระแทกหน้าเราอยู่ดีอ่ะมันก็จะไปกันอะไรถูกไหมแต่ไอ้อันเนี้ยไม่ใช่ มันกระแทก มันก็ยังอยู่ผมทำให้ดูก็ได้อะ จะได้เห็นภาพว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วมันควรจะ ซื้อไอ้หมวกแบบเนี้ยมาใช้กันดีกว่า ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยหมวกแบบเนี้ยมัน ก็หนักกว่า หมวกจักรยานนะ หมวกจักรยานเนี่ยมันจะเบากว่านี้นะครับ แต่ก็อย่างที่ผมคุยในคลิปก่อนไปแล้วนะว่าไอ้หมวกจักรยานที่เบากว่านี้ เอาเข้าจริง ๆ แล้วอ่ะมันก็เบากว่ากันแค่ประมาณ 200 กรัม นะครับ เพราะว่าหมวกใบนี้ประมาณ 1,300 หมวกจักรยานประมาณ 1,100 กรัมนะครับ เนี่ยให้ดูแล้วเวลาที่เรากระแทกนะ มันอยู่ไงเห็นไหม เห็นไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณไปใส่พวกหมวกจักรยานที่มันไม่ได้ดีไซน์ จะเรียกว่ามันไม่ได้ดีไซน์ก็ไม่ได้ ราคามันถูกมาตรฐานก็เลยไม่ได้ ซื้อมา 2,000 เสียเงินเปล่าครับ ซื้อตัวนี้ดีกว่า 2,990 จบเลย ใครมีShopee Coin มีอะไรก็ไปลดราคาได้อีกต่างหากถูกไหม ก็ ใครสนใจดูด้านล่าง เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็อย่าลืมครับกด subscribe ครับกดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆได้ทราบผมมีการอัปเดตคลิปแล้ว วันนี้ไปแล้วขอบคุณที่ตามรับชม EasyEasy6395 ครั้งหน้าจะมีอะไร รอติดตามกันครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ